สวัสดีครับพบกับผมช่างหลอย channel วันนี้มาตกปลาหน้าดิน ที่หมายบ้านหนองคำ ปลาหมันตัวแรกได้แล้วครับ ปลาหมันตัวแรกเอามาเตี้ยล่ะโอ้ยไหนปลาหมันตัวแรกครับ ดูกันหน้ากล้องเลย มาตัวแรก
เปิดหัวครับ
เปิดหัวด้วย กระสูบครับ ระหว่างเวลารอปลากิน ขอบฝีมือของน้าโอ๊ตครับแต้มแรก
บดครับบด
สวบปรับเลยสิเนาะ
ระวังที่รอ
บรรยากาศรอบๆอ่าง ตกปลาครับวันนี้ ช่างหลอย channel ฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วย มากับเซียนโอ๊ต แล้วก็เซียนก้านครับ วันนี้ได้เยอะไปแล้วทีนึง
ครับ
สายรูดครับมัดเบ็ดบนเนี่ย ฝ่าไปหน่อย
มีการแย่งกันครับ
อีสานเป็นอิสยาไม่หญิง
อีสาน
เบ็ดโอ้ย
ไอ้โซ่
ใครในตัวใครในตัวกับกุ้งกุ้ง
บ่นาเลยบ่นาเลย
ไปกู้ไปกู้ไอ้ตัว
อุ้ยอันไหนกันไม่ไปขายเลยเลย
โชว์ปลาหน่อยนะโอ๊ต
เราไม่ใช่เข้ากัน
จะได้ก็เอามาสู้ในที่ละสู้ให้ FC มึงในที่นี่ เท่ละก็ทายอันนั้นในที่ละโอ้ย กระสูบครับ
มีตรงพอครับ เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆไปสัน ตอนนี้ทำเหล้าแล้วครับทำเหล้าเบ็ดไหมเอาลูกไปล้างครับ ลมเริ่ม เงียบๆจังหน่อย แต่ว่าถ้า ได้เยอะป้าใหญ่ก็อาจจะมีสิทธิ์เบ็ดขวบไหนนะครับ ว่าอยู่ไกลน้ำแห้ง พื้นที่ในการ ตกมันหน่อย มันนี่ขั้นที่ใส่ก็9 ฟุต 2ครับ8 ฟุต 1แล้วก็7 ฟุต 1 2 3 4 5 5ขั้นครับ เริ่มแล้ว8ขั้น แต่ว่าหน้าดินเงียบกริบ มืดมือ เขาซาดอยู่ตัวหนึ่ง ยังดีที่ นาโอดไป ตีเหลื่อมนะครับ ไปกระสูบมา4 ตัว ผลงานเพิ่นว่า มัน ถือว่าก็บ่เหี่ยวนะครับถือว่าบ่เหี่ยวก็ยัง มีโตอยู่ <laughs> บ่เหี่ยว อ้าวลุยครับลุยเต็มที่แล้วครับย่างไปอีกเลยลัดเลาะช่วงนี้ บ่อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆบ่ได้ว่าซั่น ระหว่างก็รอหน้าดินเขา
โอ้ยมือมันก็หยุดอีกได้เลยนี่
ไป
โอ้เด้
อื่นมันพามื่น
มันชุกว่ะ
อื่นมันสุกอยู่
โอ้ยมันไม่หยุด
โอ้ย
มันอยู่ฟ้ามันมานำอีกดิ
ตั้งหยัง นี่ว่าลงอีกบ่เย็น
มันลงอีก
โอ้ย
มันเยอะไว้
อาการยังติดใจอยู่ว่าซั่น เยอะว่าซั่นเพิ่นได้เยอะ แต่ว่าคันปล่อยก็สิหลุดคือเก่านะมันยังว่ามันคอยเด้มันมัดบ่แน่น อ้าว ว่าแต่ทำที่วางคันใหม่ล่มมาอีกแล้วครับ วันนี้ก็เจออุปสรรคคือล่มนี่แหละครับ เฮ็ดให้คันโยกตุ๊กตุ๊กตุ๊กเมืองคันเวทบ่ค่อยรู้เรื่อง แต่ว่ากะ พอเดาได้อยู่ครับ ตัวนี้ไม่สามแล้วครับ ลงเหงื่อไปสามไม้ละ เอา เราดูผลงานครับ ในเวลา 4-5 โมงแลงหมดแล้วครับ ว่าเฮาสิ ได้ตัวจาก การตกหน้าดินบ่ ตอนนี้ก็ นาโอดก็ติดใจเรื่อง ไปตกกระสูบแล้ว เวลาบ่าย 2ครับเงียบกิ๊บเลย ตอนนี้ก็ลงไป4ไม้แล้วครับ ก็ยังเงียบอยู่ บรรยากาศโดยรอบก็ ปกติ มีห้องใหม่พอดีเลยครับ กกใหม่ ยังเงียบอยู่ครับ เดี๋ยวไปติดตามผลงานกันตอนค่ำหมดแล้วครับ
เขาจะถ่ายกี่เราตัวนี้
วัดครับ โอ้ย ติดคิวหน่อยหนึง ได้ตัวแรกครับบามัน
ยังเอาพิคิว
ปิดคิว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับ
มือจะสั่น
วันนี้การตกปลาของผมกับในการออกหมายบ้านน้องคำ ตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษกะ ได้แต่ปลากระสูบครับ นี่นะครับผลงาน ฝากกดติดตามช่องช่างร้อย channel ทาง YouTube กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่การรับชม